ในครั้งนี้ขึ้นนะครับในพื้นที่ของเมืองพัทยานั่นเองครับช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับแท็กซี่น้ำใจงามนะครับที่เก็บเงินและก็ของมีค่าได้นำมาส่งคืนเจ้าของครับกลับมาติดตามในช่วงหน้าครับ
การเปิดประตูสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมีเทคโนโลยีการสื่อสารในองค์กรที่สมบูรณ์แบบ ผมจัดการธุรกิจได้ทุกที่ สื่อสารระหว่างสาขาได้ตลอดเวลา รับส่งข้อมูลรวดเร็ว และมีศูนย์เก็บข้อมูลจึงมั่นใจในทุกสถานการณ์ทำให้ธุรกิจของผมก้าวไปสู่เวทีโลก
TOT พร้อมให้บริการสำหรับกลุ่มธุรกิจด้วยบริการที่ครบวงจร TOT ผู้เปิดประตูสู่ความสำเร็จของคุณ
ช็อกกันทั้งเมืองเมื่อผู้โชคดีเศรษฐีคนใหม่ของ M150 คว้าโชคทองมูลค่า 1 ล้านบาทไปอย่างง่ายดายจากการส่งฝาเข้ามาชิงโชค ในรายการรวยแหลกแจกสถานฟ้า 120 ล้านกับ M150 ทำให้วันนี้คุณจันทร์เพชรสุวรรณจากจังหวัดชลบุรี กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านไปแล้ว
ปกติผมก็ดื่ม M150 อยู่แล้วครับ แต่ต่อไปผมก็ส่งเรื่อยๆ เห็นว่ารางวัลมันเยอะดีครับ มันง่ายแล้วคุ้มเกินคุ้มเลยครับ ทุกฝามีสิทธิ์เท่ากัน แล้วคุณจะเป็นผู้โชคดีเหมือนผม
คุณเองก็รวยเป็นเศรษฐีแบบนี้ได้ เพียงดื่ม M150 แล้วเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมข้อความวิตามิน B6 และ B12 สูงด้วยลายมือพับใส่ฝา ส่งเข้ามาทางกล่องรับชิ้นส่วน หรือตู้ปน150
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก แจกง่ายได้จริงต้อง M150
โรงแรมเดอะเซตบางแสน ห้องพักสุดหรูในสไตล์โมเดิร์น ริมชายทะเลแหลมแท่นบางแสน ทุกห้องพักไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา ก็หันหน้าสู่ท้องทะเล คุณสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า หรือว่าจะชมพระอาทิตย์ขึ้นสู่ผิวน้ำทะเลยามเช้า ก็สวยงามไปทุกมุมมองทั้ง 71 ห้องพัก 4 รูปแบบที่ทันสมัย 4 สไตล์โมเดิร์น Superior Room Superior Sea View Deluxe Room และห้องสูท พร้อมกันนี้ทางโรงแรม The Set Hotel ยังมีบริการห้องจัดเลี้ยงและสัมมนา สามารถจุคนได้ตั้งแต่ 10 ท่าน ถึง 350 ท่าน พร้อมด้วยอุปกรณ์อันทันสมัยและมีคุณภาพสูงสำหรับการจัดเลี้ยง จัดประชุม สัมมนา พร้อมสรรพด้วยห้องอาหารซานาดู พร้อมให้บริการคุณด้วยอาหารนานาชาติเลิศรสในบรรยากาศสบายๆ ริมชายทะเลแหลมแท่นบางแสน พิเศษทุกวันศุกร์เสาร์ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่ง อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่นานาชาติในราคาเพียงท่านละ 199 บาทเท่านั้น โรงแรมเดอะเซตบางแสนโทรศัพท์ 038 381 666
สนับสนุนโดย M150 ชีวิตไม่มีลิมิต The Set Hotel แหลมแท่นบางแสน 038 381 666
กลับมารับชมข่าวประจำวัน CCN News กันต่อในช่วง 2 ของรายการนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการของเราด้วยการพิมพ์ข้อความส่งมาที่หมายเลข 4221055 ครับลุ้นรับรางวัลนะครับเป็นบัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหารซานาดูโรงแรมเดอะเซตแหลมแท่นบางแสนวันละ2รางวัลครับช่วงที่ 2 เราจะไปเริ่มต้นกันที่ข่าวของแท็กซี่